F02 ตกรุ่น ราคาตกเป็นประวัติศาสตร์ คันแรกในประเทศไทย โครงการที่จะขายทิ้งหยุดไว้ก่อนเลย มาเปลี่ยนโฉมข้ามบอดี้เป็นตัว G70 ตัวใหม่ล่าสุด และถ้าไปแล้วมันจะสวยงามขนาดไหน มาติดตามชมเฮียรีวิวในการแปลงโฉม bmw กันนะครับ คันแรกในประเทศไทยนะครับ เกิดขึ้นแล้ว BMW Series 7 ถือว่าเป็นรุ่นหรูหราอีกหนึ่งรุ่น เพราะเป็นรถระดับผู้บริหารคันก่อนๆหน้านี้ที่ผมแปลงโฉมไปก็คือเป็นตัว bmw f02 ที่ข้ามบอดี้มาเป็นตัว G12 ก็ถือว่าใหม่แล้วนะ และตัวนั้นเนี่ยผมทำเป็นตัวระบบไฟแท้ด้วยนะครับ ทั้งหน้าทั้งท้ายเลยนะครับ และจบที่สุด ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ใช้รุ่นนี้อยู่ตั้งแต่ป้ายแดงราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5-6 ล้าน หลาย ๆ ท่านใช้ตั้งแต่เมื่อ 20 ปีก่อน จนปัจจุบันนี้ก็คงจะมีลูกมีหลานเป็นรถครอบครัว เป็นรถที่เสริมอาชีพการงานให้กับคุณ ในสมัยนั้นรถราคาผมว่านะครับออกมาป้ายแดงเนี่ย5-6 ล้านแน่นอน แต่วันนี้เนี่ยเวลามันผ่านล่วงเลยมาบางท่านขายทิ้งไม่ลงจริงๆ และปัจจุบันนี้เต็นท์ตีเข้าก็อยู่ประมาณ 500,000 600,000 หรือต่ำกว่านี้ด้วย บางท่านนะครับ รถเนี่ยผมเชื่อว่ามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาแปลงโฉมกับผมนะแล้วก็จะมาเล่าต่อแล้วผมก็จะมาถ่ายทอด ผมชอบมากเลยคุยกับลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกดูเฮียรีวิวทุกคืนเลย แล้วก็เข้าใจและก็ตรงกับคอนเซปต์ที่เฮียบอกจริงนะครับ ว่ารถไม่อยากจะขายทิ้ง เพราะรถบางท่านเนี่ยนะครับ เสริมสร้างบารมี รถบางท่านเสริมสร้างงาน รถบางท่านนะครับนำคุณมาสู่เส้นทางณปัจจุบันนี้ให้คุณนั้นเฮงเฮงรวยรวยบางท่านนะครับ สร้างเนื้อสร้างตัวบางท่านมีชีวิตครอบครัวจนมีลูก ส่วนใหญ่ก็ทำต่อใช้ต่อ และยังคงเก็บมันไว้อย่างน้อยภรรยาใช้ได้ ลูกคุณใช้ต่อ นี่ฮะนี่คือคอนเซปต์ของการแปลงและเปลี่ยนโฉมเฮียรีวิว ถ้าผมพูดถูกใจนะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูว่ายังอยากจะขายทิ้งให้ปวดใจอยู่ไหม หรือจะทำมันต่อเดินหน้าต่อ เพราะล่าสุดผมทำเป็น BMW G70 ท่านผู้ชมครับ เป็นตัวรุ่นใหม่เลยรถ 20 ปีตกรุ่นนะครับ เปลี่ยนมาเป็นตัว G12 และวันนี้นะครับเราจะมาสร้างปรากฏการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งแรกในประเทศไทย กับคันแรกคันนี้ครับ เป็นตัว G70 มาติดตามชมเฮียรีวิว และอย่าลืมนะครับ ช่วยสนับสนุนผมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกันเยอะๆ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกต่อเรื่องราว ในการแปลงเปลี่ยนโฉมในการตกแต่งรถยนต์นะครับ เรื่องราวอาจจะมากกว่าในเรื่องของการตกแต่ง จะเป็นเรื่องราวของการถ่ายทอดนะครับ ประสบการณ์ของลูกค้าที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เป็นแนวคิดไอเดียต่างๆ ประสบการณ์ที่เราจะมาคุยกันในช่องเฮียรีวิวครับ